คือจังกับมีเศรษฐีผู้หนึ่งนั่นล่ะเพิ่นเอาไม้คานปิดทองไว้ในห้องพระให้ลูกขาบลูกไหว้ลูกจะถามว่าเป็นหยังต้องกราบไหว้ไม้คาน ผู้เพิ่นเป็นเศรษฐีผู้นั้นเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยลูกเอ้ยก่อนที่พ่อที่แม่สิตั้งโตมี บ้านมีเฮือนอยู่โอ้ยร่ำรวยจนโซเมอเนี่ยแม่เนี่ยเคยหาบของขายไม้คานอันนี้ละเฮ็ดให้แม่ตั้งโตได้ไม้คานอันนี้ละส่งลูกให้ได้เรียนจบปริญญา ให้ลูกกตัญญูต่อไม้คานเด้อลูกต้องบ่ดูถูกเวียกงานที่โตเองทำ เริ่มต้นเงินเดือนบ่จักบาทแต่ว่าเพราะงานเนี่ยล่ะมันเฮ็ดให้เฮาตั้งโตได้เฮ็ดให้เฮาได้มีตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเพราะว่าเฮาตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่าไปดูถูกสิ่งต่างๆว่าเล็กน้อยเนี่ยล่ะตอนนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นตรัสสอนพระราชาพระองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้เป็นกษัตริย์แคว้นโกศล มีอำนาจยิ่งใหญ่ปกครอง เมืองเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งแคว้นสักกะของพระพุทธเจ้าจะอยู่ภายใต้การดูแล ของ พระเจ้าปเสนทิโกศล แคว้นอันนี้ก็ต้องส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทอง ไปถวายพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะจากแคว้นสักกะออกบวชไปอยู่ที่แคว้นมคธและก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจนพระเจ้าพิมพิสารกษัตริย์ของแคว้นใหญ่คู่แข่งคือแคว้นมคธยอมรับนับถือพระพุทธองค์ กะฮอดกะถึงเวลาที่พระพุทธเจ้าสิกลับบ้านเก่าบ้านเดิมคือแคว้นสักกะ และก็แคว้นโกศล พอกลับไปบ้านเดิม พระเจ้าพระเสนทิโกศลจะมีความคิดว่าโอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าชายจากเมืองน้อยๆ เนี่ยดูถูกกันไว้ก่อนแต่ว่าได้ยินกิตติศัพท์ว่าเป็นพุทธะ ผู้ตรัสรู้ก็เลยเข้าไปเฝ้า และก็ต้องประหลาดใจที่พระพุทธเจ้าองค์นี้โอ้จังแม่นยังหนุ่มอยู่เหลือเกิน อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระเจ้าปเสนทิโกศลคิดว่าสิเป็นครูบาอาจารย์มีอายุหลาย มีพรรษาหลายแต่ว่าอันนี้โอ้ยังหนุ่มเหลือเกินยังหนุ่มเหลือเกินว่าซั่นไป ก็เลยเข้าไปเฝ้า เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พอเข้าไปเฝ้าแล้วก็ชักสิบ่ยอมรับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นเจ้าชายในแคว้นใต้ปกครองของเฮา เฮาเห็นมาแต่เล็กแต่น้อย ก็เลยถามว่าเอ๊ะพระองค์เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าอีหลีบ่ว่าซั่น พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าโอ๊ยมหาบพิตร มหาบพิตรเนี่ยสามารถเรียกพระองค์ได้ว่าเป็นพุทธะ พระเจ้าปัสเสนทิโกศลก็แย้งว่าว้ายพระคุณเจ้า โยมเคยถามครูทั้งหกซึ่งมีชื่อเสียงมีลูกศิษย์หลวงหลายบ่ว่าสิเป็นปุรณะกัสสปะเป็นต้น แต่ละท่านก็มีอายุหลายกว่าท่าน บวชมากก่อนท่านแต่ละท่านพอถามว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าอีหลีหรือบ่ก็บ่มีผู้ใดเว้าเต็มปากเต็มคำว่าเป็นพุทธะ อ้างไปว่าลูกศิษย์เขาเอิ่นกันจังสั้นบ่มีผู้ใดปฏิญาณตนว่าเป็นพุทธะเพราะย่านสิถูกถามธรรมะที่ลึกซึ้งต่อไป แต่ว่ามาถามพระคุณเจ้าซึ่งยังบวชบ่ดนบ่นานแล้วเป็นหยังจึงอาจหาญประกาศตนว่าเป็นพุทธะ เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลถามตรงจังสี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตอบตรงๆตอบตรงๆตอบบอกว่านี่ล่ะมหาบพิตรเอ้ยพระราชาเอ้ย สิ่งสี่อย่างอย่าดูถูกอย่าดูหมิ่นว่าเล็กน้อย สี่อย่างเนี่ยมันมีอีหยังแน่ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สาธยาย ต่อไปสี่อย่างที่อย่าดูถูกอย่าดูหมิ่นว่าเล็กน้อย สิ่งที่ บอกว่ามีสี่อย่างนั่นคืออีหยังแน่ ประการตำอิดประการที่หนึ่งกษัตริย์ อย่าดูถูกว่าเพิ่นยังเล็กยังน้อยยังทรงพระเยาว์ สองไฟ อย่าดูถูกว่าเล็กน้อย สามงูพิษอย่าดูถูกว่าโตมันน้อย สี่ยาคู่พระภิกษุอย่าดูถูกว่าโอ้เพิ่นคือยังหนุ่มแท้ ยังหนุ่มแท้ยังน้อยแท้เนี่ยล่ะญาติโยม เรื่องอย่างสามเณรน้อยกับมีเคยเว้าสู่ฟังอยู่ตัวเรื่องสามเณรน้อย สามเณรน้อยเห็นบ่ตอนนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าของเฮา เพิ่นประทับ อยู่วัดพระเชตวันได้ปรารภสามเณรน้อยชื่อว่าสานุ คือสามเณรนั่นได้เป็นลูกน้อยคนเดียวของอุบาสิกาคนหนึ่ง ครั้งนั้นนางก็ให้ เล่าเนี่ยล่ะได้บรรพชาในการที่ ได้ ยังเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยอยู่หั่นละ ตั้งแต่การที่บรรพชาแล้วเพิ่นก็ได้เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยวัด ได้กระทำวัดแก่อาจารย์อุปสาและพระอาคันตุกะทั้งหลาย ตลอด8 มื้อของเดือน สามเณรนั่นก็ลุกขึ้นตั้งแต่เด็กแต่เช้าเข้าไปตั้งน้ำในโรงน้ำปัดกวาดลงธรรมสวนะ ตามประทีปประกาศธรรมสวนะด้วยน้ำเสียงอันไพเราะ ภิกษุทั้งหลายได้หูเรี่ยวแรงของสามเณรแล้วก็ย่อมเชื่อเซินว่าสามเณรจงกล่าวบทภานะเด้อสามเณรว่าซั่น สามเณรก็บ่กระทำการอิดเอื้อนอีหยัง ว่าลมเสียดแทงหัวใจของเขาหน่อยหรือว่าโรคไอมาเบียดเบียนเขาหน่อย ขึ้นสู่ธรรมะกล่าวบทภานะ คือจังกับสิให้น้ำในอากาศมันตกลง เมื่อสิลงก็ย่อมเว้าบอกว่าข้าพเจ้าให้ส่วนบุญในเพราะการกล่าวนี้แก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า มนุษย์ทั้งหลายบ่ฮู้จักความที่สามเณรนี่ให้ส่วนบุญแก่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ บาดนี้ พ่อแม่ของสามเณร เคยเกิดเป็นยักษินี เป็นยักษินีในอัตภาพเป็นลำดับ นั่งก็สิมากับเทวดาทั้งหลายฟังธรรมแล้วเมื่อสิอนุโมทนาส่วนบุญ ที่สามเณรให้ก็เว้าบอกว่าโอ้ยพ่อเณร ข่อยนี่อนุโมทนานำเด้อ ธรรมดาภิกษุทั้งหลายผู้สมบูรณ์ด้วยศีลก็ย่อมเป็นที่ฮักของโลกพร้อมทั้งเทวโลก เพราะฉะนั้นพวกเทวดาที่มีความละอายมีความเคารพในสามเณร ก็ย่อมสำคัญสามเณรคือจังกับมหาพรหมและก็คือจังกับกองเพลิง และก็ย่อมเห็นนางยักษินีนั่นเป็นที่น่าเคารพ เพราะว่าคารวะในสามเณร ในสมัยทั้งหลายมีสมัยฟังธรรมและก็สมัยที่ยักษ์ประซุมกันเป็นต้น อมนุษย์ทั้งหลายก็ย่อมให้อาสนะที่ดีน้ำที่ดีอาหารที่ดีแก่นางยักษินี โดยคิดว่านางยักษินีตนนี้เป็นมารดาของสานุสามเณร ยักษ์ทั้งหลายแม้ที่มีศักย์ใหญ่เห็นนางยักษินีนั่นแล้วจะย่อมหลีกทางให้ ย่อมลุกขึ้นจากอาสนะ บาดนี้พ่อสามเณรนั่นถึงความเจริญมีอินทรีย์แก่กล้าถือความบ่ยินดียิ่งบีบคั้นบ่สามารถสิบรรเทาความบ่ยินดียิ่งลงได้ปล่อยผมและก็เล็บไว้ยาวเลยมีผ้านุ่งและผ้าห่มม่อมแม่มบ่แจ้งแก่ผู้ใดผู้ใดหยิบบาตรจีวรขึ้นแล้วก็ได้ไปเงื่อนของมารดาตามลำพังผู้เดียว อุบาสิกาเห็นลูกชายและก็ไหว ก็เว้าว่าพ่อเณรเทื่อก่อนพ่อมาหม่องนี่พร้อมกับอาจารย์และก็อุปัชฌาย์หรือว่าพร้อมกับภิกษุหนุ่มและสามเณรเพราะเหตุที่ยังในเมื่อนี้เนี่ยพ่อเณรจึงมาผู้เดียวเนาะว่าซั่น สามเณรจะแจ้งความที่ตนกระสันให้ผู้เป็นแม่ได้ฮู้ อุบาสิกามีศรัทธาแม้แสดงโทษในฆราวาสโดยประการต่างๆตักเตือนลูกชายอยู่ก็บ่อาจสิให้สามเณรยินยอมได้แต่ก็บ่เสือกใสไล่ส่งไปซะโดยคิดว่าถึงจังใด เธอก็พึงกำหนดได้แม้ตามธรรมดาของตน ก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าลูกเอ้ยโปรดทาเบิ่งจนกว่าปุ่นเด้อปุละ ทาจนกว่าสิ ปุละข่อยสิจัดยาคู่และกับพัดเพื่อเจ้าแล้วเด้อข่อยสินำผ้าที่ชอบใจมาถวาย แก่พ่อเณรผู้ดื่มยาคู่กระทำภัตกิจแล้วเด้อว่า และก็ได้ตกแต่งอาสนะถวาย ลูกเณรสามเณรนั่งลงแล้วอุบาสิกาก็จัดแจงเข้ายาคู่ของเกี่ยว โดยคู่เดียวตอนนั้นก็ได้ถวาย ลำดับนั้นอุบาสิกาผู้เป็นแม่ก็คิดว่าเอาเฮาสิจัดแจงพัดนั่งลงในที่บ่ไกลและก็เศร้าเข้าอยู่ สมัยนั้นนางยักษินีนั่นก็ไข้ครวญว่าสามเณรอยู่หม่องใดน้อว่าซั่นไป เธอได้ภิกษาหารหรือยังบ่ได้น้อก็ฮู้ความที่เธอนั่งอยู่แล้วด้วยความเป็นผู้ใคร่จิตลาสิกขา ก็เลยคิดว่า เธออย่าพึ่งยั่งความละอายให้เกิดขึ้นแก่เฮาในระหว่างเทวดาทั้งหลายเลย เฮาสิไปสิกระทำอันตรายในการลาสิกขาการศึกของเรา พ่อจังสี่แล้ว นางยักษินีผู้เป็นแม่ผู้เก่านั่นก็เลยมาสิงในร่างในสรีระของสามเณรนั่น บิดข้อให้ล้มลงเหนือแผ่นดิน สามเณรมีตาทั้งสองเหลือกมีน้ำลายไหลดิ้นล้นอยู่ทั้งแผ่นดิน อุบาสิกาเห็นอาการแปลกนั่นของลูกชายก็เฝ้ามาซ่อนลูกชายและก็ให้นอนตึงตัก ชาวบ้านทั้งสิ้นมากระทำการเป็นสวงบวาสีการเหตุพี่กรรมเป็นต้น อุบาสิกากับคำควร ได้เว้าขึ้นบอกว่าชนเราใดย่อมรักษาอุโบสถที่ประกอบด้วยองค์8ตลอดดีถีที่14ที่15และก็ที่8แห่งปักและก็ตลอดปาริหาริยปักประพฤติพรหมจรรย์อยู่ยักษ์ทั้งหลายย่อมบ่เล่นด้วยต้นเหล่านั้นข้าพเจ้าได้สดับคำของพระอรหันต์ทั้งหลายจังซี่ในมือนี้บัดนี้นี่เองข้าพเจ้านั้นเห็นอยู่ยักษ์ทั้งหลายเล่นกับสานุสามเณร นางยักษินีฟังคำของอุบาสิกาผู้เป็นแม่ของสามเณรในศาสตร์นี้ก็เลยเว้าขึ้นบอกว่ายักษ์ทั้งหลายย่อมบ่เล่นกับเราจนผู้รักษาอุโบสถประกอบด้วยองค์8ตลอดดิถีที่14ที่15และก็ที่8แห่งปักและก็ตลอดปาริหาริยปักผู้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ ท่านได้สดับคำของพระอรหันต์ทั้งหลายดังนี้ดีแล้ว พ่อจึงติก็เว้าต่อไปอีกบอกว่าขอท่านจงบอกคำนี้ของยักษ์ทั้งหลายกับสานุสัมมาเนนผู้หูสึกขึ้นแล้วว่าท่านอย่าได้กระทำบาปกรรมในที่แจ้งหรือว่าในที่ลับ หากว่าท่านสิกระทำบาปกรรมก็ตามกำลังกระทำอยู่ก็ตามท่านถึงสิเหาะหนีไปจะบ่มีการหลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้ นางยักษินีตนนั้นก็เลยเว้าขึ้นบอกว่าความพ้นย่อมบ่มีแก่ท่านผู้แม้กระทำบาปกรรมจังสี่แล้วเหาะหนีไปอยู่คือจังกับนก พ่อจังสี่แล้วก็ปล่อยสามเณร สามเณรนั่นมื่นตาขึ้นเห็นมารดากำลังสยายผมลองให้สะอึกสะอื้นอยู่และชาวบ้านทั้งสิ้นประชุมกันอยู่แล้ว บ่ฮู้ความที่ตนนี่ถูกยักษ์สิง ก็นึกสงสัยขึ้นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเฮานั่งเทิงตังมารดาของเฮาเนี่ยนั่งเฝ้าเขาอยู่ในที่ที่บ่ไกลแต่ว่าบัดนี้เฮากลับนอนเหนือแผ่นดินโอ้ยนี่มันเป็นอีหยัง นอนอยู่จังสั่นแล้วก็เว้ากับผู้เป็นแม่ผู้เป็นมารดาบอกว่าโยมแม่โยมแม่ชนทั้งหลายย่อมฮ้องไห้ถึงคนที่ตายไปแล้วหรือยังเป็นอยู่แต่บ่ปรากฏ เป็นอะไรล่ะโยมแม่โยมเห็นข่อยซึ่งเป็นอยู่เป็นหยังล่ะโยมแม่จึงฮ้องไห้ถึงข่อยล่ะมันเป็นย้อนอีหยังน้ออีแม่น้อ สามเณรก็ถามโยมแม่ เทื่อนั้น ผู้เป็นแม่เมื่อสิแสดงโทษในการมาเพื่อสิศึกษาลาเพศอีกของบุคคลผู้ละวัตถุกรรมและกิเลสกามบวชแล้วแก่เธอก็เลยได้เว้าขึ้นบอกว่าลูกเอ้ยลูกเอ้ยลูกเณรถูกแล้วชนทั้งหลายย่อมฮ้องไห้ถึงคนที่ตายไปแล้วหรือยังเป็นอยู่แต่บ่ปรากฏแต่ผู้ใดละกามทั้งหลายได้แล้วยังสิเวียนมาในกามนี้อีกลูกเณรเอ้ยคนทั้งหลายก็ย่อมฮ้องไห้ถึงผู้นั้นบ้างเพราะเขาถึงเป็นอยู่ต่อไปก็คือจังกับคนที่ตายแล้วลูกเณร พอเว้าจังสั่นแล้วเมื่อสิแสดงโทษในการครอบครองเฮือนทำการครอบครองเฮือนให้เป็นคือจังกับ สิ่งที่มันโอ้ยบ่แม่นธรรมดาได้เป็นสิ่งที่มันรึงรัดสิ่งที่มันยากว่าซั่นและก็เป็นอุปมาคือจังกับเนี่ยเป็นคือจังกับเหวผู้ใดคือจังกับกันไปอยู่ที่เหวว่าซั่นไปผู้เป็นแม่ก็เลยสอน ลูกชายซึ่งบวชเป็นสามเณรว่าพ่อเณรพ่อเณรพ่อเณรถูกยกขึ้นจากเท่ารึงแล้วยังปรารถนาที่ตกสู่เท่ารึงอีก พ่อเณรพ่อเณรพ่อนี่ถูกยกขึ้นจากเหวแล้วยังปรารถนาที่ตกลงไปสู่เหวอีกสบอพ่อเณร ต่อมาเพื่อที่แสดงว่าลูก ขอลูก ขอสามเณรจนถึงความเจริญเด้อ ข่อยสิปรับทุกข์กับไผสิให้ผู้ใดซอยคิดเนื้อความนี้ว่าลูกน้อยของเฮานี้ อันเฮานำออกให้บวชในพระพุทธศาสนาประหนึ่งพันดะที่ถูกนำออกจากเฮือนซึ่งกำลังถูกไฟไหม้แล้วยังปรารถนาเพื่อสิรุ่มร้อนในฆราวาสอีกขอท่านทั้งหลายจงซอยวิ่งเต้นซอยกันต้านท่านแก่ข้าพเจ้าแด่ท้อ นั่งก็เลยเว้ากับลูกเณรกับสานุสามเณรซึ่งเป็นเณรลูกชาย บอกว่าขอท่านทั้งหลายจงซอยวิ่งเต้นความเจริญจงมีแก่ท่านข้าพเจ้าสิปรับทุกข์แก่ผู้ใดเล่าท่านนี่เป็นดุจพันดะซึ่งถูกนำออกจากเฮือนที่ถูกไฟไหม้แล้วยังปรารถนาเพื่อที่ถูกไฟไหม้อีกสบอลูกเณรเอ้ยว่า สานุสามเณรนั่น กำหนดได้ในเมื่อผู้เป็นแม่เว้าอยู่ก็เลยเว้าบอกว่าแม่ข่อยบ่มีความต้องการด้วยความเป็นคฤหัสถ์ดอก ครั้งนั้นแม่ของสามเณรก็เว้าว่าสาธุสาธุพ่อเณร พอใจแล้วก็ให้บริโภคโภชนะอันประณีตก็ถามว่าพ่อเณร นี่ตอนนี้มีการผลเท่าใดอายุเท่าใดก็ฮู้ความที่เธอมีการผลครบแล้วก็จัดแจงไตรจีวรให้ เธอมีบาตรจีวรครบได้อุปสมบทแล้ว ต่อมาพระบรมศาสดาเมื่อสิยังความอุตสาหะในการข่มจิตให้เกิดขึ้น แก่เพื่อผู้อุปสมบทแล้วบ่ดลบ่นั่นจึงตรัสบอกว่าธรรมดาจิตนี่มันเกี่ยวจาริกไปในอารมณ์ต่างๆตลอดกาลนาน คือว่าความสวัสดีย่อมบ่มีแก่บุคคลผู้บ่ข่มจิตนั่นลงไปได้เพราะฉะนั้นบุคคลจึงควรทำความเพียรในการข่มจิตคือจังกับนายหาถาจารย์คือนายควรสร้างทำความพยายามในการข่มสร้างทรัพย์มั่นด้วยขอจังไดก็จังสั้น พระพุทธเจ้าเป็นก็เลยตรัสพระบาลีที่สำคัญบอกว่าเมื่อก่อนจิตนี่ได้เที่ยวจาริกไปตามอาการที่ปรารถนาตามอารมณ์ที่ใคร่และตามความสบายเมื่อนี้เฮาจักข่มมั่นด้วยโยนิโสมนสิการคือจังกับนายควรสร้างข่มสร้างที่มันตกมั่นจังไดแก่จังสั้นเห็นบ่ล่ะญาติโยมตัวโปรดตัวคน อันนี้พระพุทธเจ้าเป็นกสอนเกี่ยวกับเรื่องจิตเนี่ยล่ะจิตของเฮาคือกันอย่าปล่อยมัน นี่แหละจิตเนี่ยมันเที่ยวจาริกไปในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นตลอดกาลนานคือว่าตามอาการที่ปรารถนาด้วยสามารถแห่งอาการแห่งกิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้นอันเป็นเหตุปรารถนาเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่ามันเที่ยวไปตามอารมณ์เป็นที่ใคร่แต่ด้วยสามารถแห่งอารมณ์เป็นที่เกิดความใคร่แห่งจิตนั่นน่ะละคือว่าตามความสบายก็เพราะว่าเมื่อมันเที่ยวด้วยอาการใดความสุขจึงมีแต่เที่ยวไปด้วยอาการจังสันละ เมื่อนี้เฮาสิข่มจิตด้วยโยนิโสมนสิการแต่คือสิบ่ยอมให้มันก้าวล่วงได้คือจังกับบุรุษผู้กุมขอไว้ในมือผู้สลาดก็คือนายหัตถาจารย์นายควรสร้างข่มสร้างที่มันตกมัน ด้วยขอจังได้แก่จังสั้น พระพุทธเจ้าเป็นตรัสแสดงไว้ออกสัญญาจอมในการที่จบพระธรรมเทศนาธรรมาภิสมัยจะได้มีแก่เทวดาจำนวนหลวงหลาย ผู้เข้าไปเพื่อสดับธรรมพร้อมกับพระสานุ ท่านผู้มีอายุผู้นั้นก็เลยได้เฮียนพระพุทธวจนะคือพระไตรปิฎกได้เป็นพระธรรมกถึกที่มีความเชี่ยวชาญดำรงชีวิตอยู่ตลอด120 ปียังสมผู้ตวีปทั้งสิ้นให้กระชอนและกับปรินิพพานไปเห็นบ่ละออกตนญาติโยมตัวผู้ตัวคนบวชเป็นสามเณรหน่อยแต่สามารถ เป็นผู้ที่ บรรลุธรรมได้มีการบรรลุธรรมนี่เห็นบ่ละอย่าไปดูถูกอย่าไปดูหมิ่นว่ากันไปนี่กัน ตอนนั้นนี่เนาะพระพุทธเจ้าเป็นประทับอยู่วัดพระเชตวัน ได้ปรารภ พระอุทายีหรือว่าพระโลลุทายี คือพระโลลุทายีนั่น ไปเฮือนของหมู่ชนผู้ทำการมงคล เพิ่นผู้นี้ไปในงานมงคลก็ไปเว้าอวมงคล <laughs> เห็นบ่ละญาติโยม ไปเฮือนของผู้ทำการอวมงคล เมื่อควรกล่าวสูตรอีกสูตรหนึ่งเพิ่นจะกล่าวมงคลบัดนี้ จะสิสวดบัดนั้นไปผู้อื่นเนี่ยไปสวดเนี่ยไปสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์นี่ก็สำคัญคือกันเด้ไปในงานมงคลก็สวดงานมงคล ไปในงานอวมงคลก็สวดงานอวมงคลว่าซั่นไปคือท่านพระโลลุทายีเนี่ยสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยเนาะ ไปงานมงคลเขาแต่งการแต่งงานไปสวดกุศลธรรมาอกุศลธรรมาว่าซั่นไป เป็นจังซั่น ไปในงานมงคล ปัดไปสวด บทสวดที่เป็นอวมงคลนะ ไปในงานอวมงคลบัดนี้เป็นงาน เงื่อนดีปัดไปสวด บทสวดอเสวนาจะพาลานังยังกินชีวิตตั้งจังซั่นนะ คือเฮ็ดบ่คือโมว่าซั่นไปจนกระทั่งเขาบอกว่าโอ้ยเป็นพระโลลุทายีเนาะจังแม่นโลเล่เนาะว่าซั่น ภิกษุทั้งหลายฟังคาถาของเพิ่นแล้วจึงกราบทูลแด่พระศาสดา ว่าพระเจ้าข้าเป็นจังไดพระโลลุทายีในที่ที่ทำการมงคลและอวมงคลควรกล่าวสูตรอื่นเจ้าไพร่ไปเว้าสูตรอื่นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลายโลลุทายีนั่นเว้าจังซั่นในการตอนนี้ก็บ่แม่นเด้ถึงในการก่อนโลลุทายีเนี่ยเมื่อสูตรอื่น อันสมควรกล่าวกับไพร่ไปเว้าสูตรอื่น พระพุทธเจ้าบอกว่าบ่แม่นเฉพาะในศาสตร์นี้ดอกที่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นทำจังซี่ว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นทำจังซี่จังซั่นนะ ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลอ้อนวอน ทูลอ้อนวอน ก็เลยบอกว่านี่ล่ะ อยากฟังเรื่องเล่า ที่ผ่านมาว่ามันเป็นจังไดอยากฟังอยากฟังว่าซั่น พระก็อยากฟังพระพุทธเจ้าก็เลยนำอดีตในนิทานมาเว้าให้ฟัง ว่าในอดีตกาล ลูกชายของพราหมณ์ชื่อว่าอัคคิทัตในกรุงพาราณสีชื่อว่าสมทัตตกุมารบำรุงพระราชาแล้ว เธอได้เป็นที่โปรดปรานพอใจของพระราชาส่วนพราหมณ์อาศัยกสิกรรมเลี้ยงชีพ พราหมณ์นั่นได้มีงัวสองตัว ในสองตัวนั่นตัวหนึ่งได้ล้มเสียแล้วพราหมณ์จึงเว้ากับลูกชายบอกว่าพอสมทัตพอจงทูลขอในหลวงนำงัวมาให้พอโตหนึ่งเด้อว่าซั่น พวกเจ้าหน้าที่มหาดเล็ก เจ้าหน้าที่สมทัตบัดนี้สมทัตเพิ่นเนาะก็คิดว่าถ้าเฮานี่สิขอพระราชทานกับพระเจ้าอยู่หัว ความเป็นคนผุนผันก็สิปรากฏแก่เฮาก็เลยเว้าว่าอีพออีพอว่าซั่น อีพอเองจงขอพระราชทานจากเพิ่นเด้อว่าซั่น เมื่อพ่อเว้าบอกว่าลูกเอ้ยลูกเอ้ยถ้าจังซั่นเนี่ยเจ้าจงพาเข้าไปเถอะว่าซั่น ก็เลยคิดว่าโอ้ท่านพราหมณ์นี่มีปัญญา แบบงุนงงเด้เนี่ยย่อมบ่ฮู้จักแม้สักว่าคำเว้าเป็นต้นว่าจงไปข้างหน้าจงถอยมาข้างหลังเมื่อคำอื่นอันควรเว้ากับไผไปเว้าคำอื่นซะ เฮาสิให้สำเนียกแหละก็จึงสิพาเพิ่นไปให้เพิ่นได้เฮียนซะก่อนให้เพิ่นได้ศึกษาซะก่อนจึงสิพาเพิ่นไปว่าซั่น เป็นอย่างไรล่ะ ลูกชายเนาะสมทัตก็เลยพาพ่อนี่ล่ะไปปราสาทชื่อว่าวีรณัฐธรรมปะกะและก็มัดฟอนหญ้าหลายฟอน ทำเป็นการสมมุติว่า ฟอนหญ้านี่เป็นเจ้าชีวิตฟอนหญ้านี่เป็นวังนะ ฟอนหญ้านี่เป็นสาเสนาบดี เพิ่นตั้งไว้ตั้งเป็นหุ่นไว้ ว่าผู้นี้เป็นพระราชาเด้อผู้นี้เป็นอุปหาสเด้อผู้นี้เป็นเสนาบดีเด้อก็ซั่นไป แสดงแก่ผู้เป็นพ่อตามลำดับ แล้วก็ชี้แจงบอกว่าพ่อนี่ไปราชสกุลต้องย่างจังซี่จังซี่พ่อเด้อ ต้องถอยหลังจังซี่ว่าซั่นเนี่ย เวลาเฮาไปพ้อพระราชา ไปพ้อพระเจ้าอยู่หัวก็ต้องกราบบังคมทูลจังซี่ แต่แม่นไปพ้ออุปหาสก็ต้องกราบทูลจังซี่ เมื่ออีพ่อเป่าพระราชาพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ต้องถวายไสยมงคลจังซี่เด้อ ว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทที่หยังต่างๆขอพระองค์จงทรงชนะเถิดไอ้พอว่าจังซี่เด้อ แล้วก็ให้ว่าจังซี่เพื่อได้ขอพระราชทาน งัวกับเพิ่นว่าซั่นก็เลยให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยล่ะเฮียนคาถาเฮียนคาถา คาถานั่นใจความก็ว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้า โคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้าสองโตในโคสองโตนั่นโตหนึ่งล่มเสียแล้วใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้เทพพญะ ขัตติยราชขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานโตที่สองเถิดว่าซั่น สมทัตบาดนี้พ่อให้พ่อเยี่ยนคาถาท่องคาถาอันนั้นเรียบร้อยแล้ว ก็เลย นี่ล่ะมั่นใจว่านี่ล่ะพอได้เยี่ยนเนาะเพราะว่าตาพร่ำเนาะตาพร่ำเราก็เยี่ยนแล้ว พร่ำมักกิทัดเราก็เยี่ยนท่องคาถานั้นให้คล่องแคล่วใช้เวลาเป็นปีเลย ก็เลยบอกความที่คาถานั้นคล่องแคล่วแล้วแกลูกชาย เมื่อลูกนั่นว่าอีปออีปอตาจังสันเนี่ยอีปอจงเอาเครื่องบรรณาการนิดน้อยนั่นละมาเถิด ผมนี่สิไปก่อนแล้วจะสิไปยืนอยู่ที่ราชสำนัก พอลูกบอกจังสันก็เว้าบอกว่าดีละดีละลูกว่าแต่ดีละดีละแล้วก็ถือเครื่องบรรณาการไปเป็นผู้ถึงความอุตสาหะไปราชสกุล ในเวลาที่สมทัตยืนอยู่ในราชสำนักเป็นผู้มีพระราชปฏิสันถานอันพระราชามีพระราชหฤทัยยินดีทรงกระทำแล้วเมื่อพระองค์ตรัสว่า คุณตาคุณตา คุณตามานานแล้วบ่ นี่มองนั่ง นี่ มองนั่งให้นั่งนั่งแล้วก็ให้เว้าไปเด้อ คุณตานี่ต้องการอีหยังล่ะจึงมาว่าแต่ พระราชาก็ถามคุณตาซึ่งเป็นพ่อของสมทัตที่เป็นมหาดเล็กเป็นเจ้าหน้าที่ เพิ่นก็เลยเว้าคาถาขึ้นว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้า โคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้าสองโตในโคสองโตนั่นโตหนึ่งล่มเสียแล้วใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้เทพพญาขัตติยราชขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงต้องประกรุณาโปรดเจ้าเอาโตที่สองมาซะว่าแต่ แม้เมื่อพระราชาเว้าว่าคุณตาคุณตาคุณตาเว้าอีหยังว่าแต่ ว่าอีกว่าอีกว่าแต่ พราหมณ์นั่นก็ยังเว้าคาถาบทนั่นล่ะ พระราชาก็ฮู้ความที่คาถานั่น เป็นความที่พราหมณ์ผู้นั้นเว้าผิดพระองค์ก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ตรัสบอกว่าสมทัตสมทัตงัวในบ้านของเจ้านี่คือสิหลายโตนอกว่าซั่น เมื่อสมทัตได้ฟังก็กราบทูลบอกว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้สมมุติเทวราช งัว อันไต่ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระกรุณาโปรดพระราชทานแล้วก็สิมีหลาย พ่อจึงสี่แล้วก็ทรงโปรดปานสมทัตผู้โพธิสัตว์จึงพระราชทานงัว16โตแก่พราหมณ์สิ่งของเครื่องอลังการและกะ บ้านที่อยู่แก่โพธิสัตว์นั่นให้เป็นพรหมไทยแล้วจึงทรงพราหมณ์ไปด้วยยศใหญ่เห็นบ่ล่ะญาติโยม พระบรมศาสดาก็ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วก็ประสุมซาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นเป็นอานนท์ ตาพราหมณ์ในครั้งนั้นก็เป็นโลลุทายี่เนี่ยล่ะมหาดเล็กสมทัตเจ้าหน้าที่ ในเทือนั้นก็เป็นเฮาตถาคตนี่ละ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสบอกว่าภิกษุทั้งหลายโลลุทายี่นี่เมื่อเว้าคำอื่นอันตนควรเว้ากับไพร่ไปเว้าคำอื่นซะบ่แม่นแต่ในตอนนี้ตอนนั้นเด้แม้แต่ในการก่อนเธอก็เว้าแล้วคือกันเพราะความที่ตนเป็นคนมีทำได้สดับน้อยเพราะว่าคนมีสุตะน้อย ซื่อว่าเป็นคือจังกับโคถึกพระพุทธเจ้าเป็นเว้าบอกว่าคนมีสุตะน้อยนี้ย่อมแก่เหมือนโคถึกเนื้อของเขาย่อมเจริญแต่ปัญญาของเขาหาเจริญไม่นี่แหละญาติย่อมเนื้อหนังนั่นเจียวย่อมเจริญเนี่ยแหละสมัยท่านเดี๋ยวคุณแปลหนังสือธรรมบทเนาะ คนมีสุตะน้อยนี้ เพิ่นบอกว่าคนมีสุตะน้อยนี้ ย่อมแก่เหมือนโคถึกเหมือนว่าเนื้อของเขาย่อมเจริญแต่ปัญญาของเขาหาเจริญไม่เนี่ยล่ะเห็นบ่ล่ะ